<laughs> วันนี้เอาละ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Night แบบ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  Night Drive คืนหลอนซ่อนทาง เราคิดว่าเราผ่านพ้นมันไปได้วะ เราชอบเล่นตอนที่มัน ไม่ฮิต คิดว่าตอนนี้ ก็อาจจะยังฮิตอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยเป็นที่น่าสนใจเท่าตอนแรกแล้ว เราไปเริ่มกันเลย เสียงดังอ่ะ กู skip กูจะ skip มาเขาบอกว่าต้องเช็คทุกสิ่ง ทั้งไฟ ทั้งเพลง โอเค เราไปเดินทางกันเลย กี่โมงนะ เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงหกโมงวะ อุ้มผาง ช้างป่า โอเค จำจำจำ โอ้ยโอ้ย ช่างน่าหวาดเสียวและน่าหวาดกลัวยิ่งนัก โอ้ย ถนนอะไรวะเนี่ย มันเร่งเครื่องไม่ได้ใช่ไหม เออไม่ได้ โอเค โอ้โอ้โอ้ใจเย็นนะเจ เราเป็นคนที่ขับรถได้ดี สุดๆในย่านนี้ เราพร้อมที่จะพุ่งลงข้างทางเสมอ ผ่านเลยผ่านเลยเราจะไม่สนใจ วัดสับเหมียน ทุเรียน มวยไทย ลองช้างป่า มันปรับภาพได้ปะวะ ทำไมภาพมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ เบรก ถ้าเรากดเมนูต้องเริ่มใหม่ปะ เฮียไม่เอาอะกูกลัว กูต้องเริ่มใหม่ แล้วภาพมันเป็นอย่างนี้ปกติปะ ฮะปกติภาพเป็นอย่างนี้เหรอ อ่า อาจารย์ ตรงนี้มีความมืดมิด ง่วงจอดพัก โอเค ม้าลาย ทีนี้ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าผิดปกติให้ไปซ้าย แต่ถ้าเกิดไม่ผิดปกติให้ไปขวา โอเค เอาว่าเราจะเล่นครั้งเดียวผ่านหรือไม่ อยากเล่นครั้งเดียวแล้วผ่านว่ะ เรามาสุดจัด ลงข้างทางไปเลยสิครับ ถัดมาปุ๊บ ไม่มีใคร ไฟเปิดได้ เพลง โอเค สวยงามทุกสิ่ง อุ้มผาง ช้างป่า ช้างใช่ไหมเมื่อกี้ อันนั้นคือ อันนั้นคือไม่ปกติ ใช่ไหม โอเค ไม่ปกติ สบาย แล้วเขาไปยืนเต้นอะไรบนนั้นวะ โดยปกติแล้วอะ คือไม่ใช่คนใช่ไหม โอ้ยเชี่ยอะไรวะ ตาฝาดไปเนี่ย หลอนๆนะ หลอนในชีวิตจริงในเกมไม่เห็นอะไรเลย โอ้ ชนแล้วหนึ่ง ไป เราเห็นสิ่งผิดปกติแล้ว เราจะไม่สนใจสิ่งใด เราจะขับไปอย่างเดียว มันก็หลอนเหมือนกันนะ หลอนความเงียบเนี่ย ได้ยินแค่เสียงรถ ใช่ เฮ้ย ข้างทางเฮียแมว เทเด เทเดยังอะ เทเด สวย ข้างคนไม่มีใคร ข้างใครไม่มีคน
ยามค่ำคืนมิดมืด
สวย ไปเลย อย่าเด้อ อุ้มผาง ระวังช้างป่าเนาะ โอเค เริ่มจะตื่นเต้น เริ่มจะหลอนไปเอง เวลาไม่เร่งรถแล้วมันเหมือนรถจะดับอะ โอ๊ย เหี้ย เดี๋ยว มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มี โอเค ไม่มีใครตามกูมาใช่ไหมเว้ เราจะขับไปอย่างรวดเร็วแล้วเราจะมอง โอเค ปกติ วัดจับแบน ทุเรียน มวยไทย ระวังช้างป่า โอเค มันจะต้องปกติ มันจะต้อง โอ้ มันจะต้องเลี้ยวดิ มันจะต้องปกติ อะดรีนาลีนในตัวกำลังรุ่งพล่านล่ะ ที่นี่อ่ะ ที่นี่มีใครปะ ปกติ โอเค ข้างกูไม่มีใครใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ย คงจะปกติแล้วเนาะ ไปกันเลยสิวะ หวังว่าจะไม่พลาด เพราะถ้าพลาดกูจะออก เหี้ยพลาดจ้วยคุย <laughs> อีกสักครั้งไป เดี๋ยวมันจะเร็วเกินไป แล้วกูพลาดอะไรไปวะ หรือกูเว้นไปเหรอ อ๋อ โอเค อ๋อ อันนี้ไม่ไม่มีอะไรอยู่แล้วเนี่ย หรือว่าเราจะเว้นเกินไปวะ เว้นแบบแล้วดูอะไรไม่ทันอะ โอ้ยเฮ้ย
ยามค่ำคืนมิดมืด หนาวเหน็บ
อากาศหนาวเหน็บ
เดียวบนถนนเงียบเหงา
ครับ เพลงมันจะทำให้กูหลอนกว่าเดิมไหมเนี่ย เมื่อกี้มันไม่ปกติเหรอวะ มีอะไรไม่ปกติเหรอ กูไง กูไม่ปกติ โอ๊ย ไอ้เหี้ยลง <laughs> มัวแต่ มัวแต่เปิดปิดไฟในรถ ก็เลยลงข้างทาง ไปอีกสักที กูจะข้าม มาเจ้าดีๆแล้ว ค่อยๆ เพ่ง สายตาไปที่หน้าจอ อุ้มผาง อุ้มผาง ระวังช้างป่า อือฮึ ตรงนี้มีท่อเขาเคี้ยว ไฟยังเปิดปิด อ่ะมาซับแหมน ปิดทองฝังลูกนิมิต ทุเรียน มวยไทย มันคงไม่ละเอียดขนาดนั้นหรอกมั้ง ลองช้างป่า ตรงนี้เป็นอย่างนี้ โอ๊ย กูจะตาย ศาลเจ้า อันนี้ทางแยก ไป ถ้าเราลองซ้ายผ่านตลอดจะเป็นไงวะ <laughs> อย่าหาทำเลย มา ตีหนึ่ง ไปกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คก่อน โอเค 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 หนาวเหน็บ อุ้มผาง ระวังช้างป่า แล้วก็ทางโค้ง เราพลาดอะไรไปวะ ก่อนที่เราจะตกหน้าผาเมื่อกี้ <laughs> ทางคดเคี้ยว เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นนะ นิ้วเนี่ยนิ้วอะใจเย็นนะ ตรงนี้ไม่มีอะไร ตรงนั้นไม่มีอะไร เลี้ยว เดี๋ยวข้างกูมีใครไหมไม่มีใครโอเค อ่าอ่าฮะ โอ้โหมีคน โอเคไม่ได้มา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 ใจเย็นนะ ไอ้เฮียน้ามากับกูโอ้ my god กูจะไม่มองกูไม่มองกูไม่มองกูจะมองทาง มันพูดอะมันพูดอยู่กับกูเนี่ย เงียบปาก shut up เฮ้ยกูจะปิดเสียงในหูฟังนะแล้วกูจะเล่นอยู่กับความเงียบสงบ ไปยังอ่ะเฮ้ยเฮียเขาโอ้ my fuck fuck กูทำไงอ่ะ ฮะ กูเลี้ยวถูกปะกูเลี้ยวถูกปะ ทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้อ่ะไอ้เหี้ย
ยามค่ำคืนมิดมืดอากาศหนาวเหน็บ
กู <laughs> หน้าตาไม่ได้น่ากลัวแต่ทำไมมึงถึงทำกับกูอย่างนี้ล่ะ มันน่ากลัวตอนที่กูหันไปมองมันแล้วมันอ้าปากใส่นี่แหละเฮีย อุ้มผาง ช้างป่าโอเค อ๋อโอเค โอ้ย กูสามารถเอา ศาลเจ้าขึ้นมาบนรถกับกูเลยได้ไหม ไม่ได้เหรอ มัน it's amazing จริงๆชีวิต โอเคคุณยืนเต้นเดี่ยวๆอยู่ข้างบน ซึ้ง เออเดี๋ยว เฮียกูบอกให้เขาเงียบเขาก็เงียบจริงๆนะแต่เขามาโผล่ที่ข้างหน้ากูเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ที่หลังไม่เอาอย่างนี้ได้ปะ ไม่เอา ไม่อยากได้แล้วอย่างเงี้ย หรือว่าเขาห้ามมองวะ หรือว่ามัน ยังไงวะ ก็ไม่รู้อะมองไปแล้วอะ หลวงพ่อมาลาย ช่วยปัดเป่าอีเดวเดวออกไปที อือ ตีสามโอเค ไฟ เพลง ไฟปิดได้
ยามค่ำคืนมิดมืด
สวย ไปกันต่อ เสียงอะไรวะ อุ้มผางช้างป่าฮะ อย่ามีอะไรที่มัน Amazing ไปมากกว่านี้ได้ปะ ขออีกแค่เดี่ยวเดี่ยวพออะได้ไหมอะ แบบแค่เต้นเดี่ยวเดี่ยวอะอย่างอื่นไม่เอาได้ไหม อือค่อยๆ มึงขับรถตรงๆดิ โอเคไม่มีอะไร What's up man ทุเรียน มวยไทย ช้างป่าโอเค โอ๊ยมึงเลี้ยวดิมึงเลี้ยว ทะเลาะกับตัวเอง ตรงนี้อะ ตรงนี้ต้องชะลอปะ ชะลอดูไหมอะ ไม่มีอะไรเนาะโอเค เฮ้ยรอบนี้ปกติจริงหรือเปล่าปกติจริงไหมเนี่ย กูเชื่อนะกูเชื่อว่าปกติว่ากูอยากจะหลุดออกไปจากที่นี่ ฮึบ เฮ้ยตีสี่แล้ว It's amazing
ยามค่ำคืนมิดมืด
สบายใจ ตีสี่แล้ว มันจะต้องมาให้ความหวังกู อุ้มผาง ช้างป่า โอเค ทางโค้ง ทางคดเคี้ยว อึบ อีตรงนี้กูจะห่างๆมันเอาไว้ นะ โอเค ไม่มีอะไร รัศแมนทุเรียนมวยไทย โอเค ช้างป่า เฮ้ย โคตรระทึกใจ โอเค อันนี้ไม่มีอะไร ปกตินี่ ปกตินี่ เรามั่นใจ มั่นใจเราก็ไป จริงปะวะ จริงไหมอ่ะ ก็ไม่มีใคร ไฟก็เปิดปิดได้ ปกติแหละไปเนาะ อึ๊บ ตรงเที่ยงคืน กูออก กูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์ กูไม่เล่น กูไม่เล่น กูจะลงตรงนี้แหละ ลาก่อน นี่ไง เกิดอุบัติเหตุ ในเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุอย่างนี้แล้ว เราจึง ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ลาก่อน อีเหี้ย